คนไทยอ้วนลงพุงกันแค่ไหน โลกเราอาจไม่ปลอดภัยอย่างที่คิด เรากำลังเผชิญกับความท้าทาย จากโรคร้ายในรูปแบบใหม่นั่นคือโรคอ้วนลงพุง จากผลสำรวจพบว่า 1 ใน 3 ของคนไทยเป็นโรคอ้วนลงพุง คนไทยรู้เรื่องโภชนาการแค่ไหน เราลองมาเช็คผลวิจัยเรื่องพลังงานที่ได้รับจากการปรุงอาหารที่แตกต่างกัน ไข่ต้ม ทอด และก็เจียวกันนะคะ คุณทราบไหมคะว่า ไข่ต้ม ไข่ดาว ไข่เจียว ไข่ประเภทไหนให้พลังงานสูงที่สุด จากผลวิจัยพบว่า 51.2% เป็นไข่ต้มและไข่ดาว ทั้งๆที่ไข่เจียวให้พลังงานสูงถึง 3 เท่า ดังนั้นหากเราไม่ได้ใช้พลังงานมาก ก็เลือกกินอาหารต้ม อบ นึ่ง ยำ ลวก ตุ๋น เพื่อลดพุงกันนะคะ ที่ไหนมีพุง ที่นั่นเสี่ยงต่อการมีโรค อย่าลืมกันนะคะ